มาแล้วครับในรุ่นนี้ครับ ตัวเล็กหัวใจใหญ่ครับ เคคาขับครับในรุ่นนี้จะเป็นในรุ่นของมิล่าครับ ไดฮัตสุมิล่า ทั้งหมดนี่19 คันครับอยู่กันมายาวนานกับพวกเราครับ16 ปี นะครับสู้กันมาอย่างยาวนาน เรียกว่าไม่เคยขาดครับไปไหนไปนั่นครับแข่งขันกันมาตลอดครับกับ ไดฮัตสุมิล่านี่ครับจากไว้ครับ สาวๆจากไว้ หมายเลข95 935วัชระปณิตนะครับ สวัสดีครับ โอเคโอเคก็บอกสู้โอเค รุ่นต่อ กิจที่2นี่หมายเลข76นี่ราเมศสุขาพันธ์ครับสวัสดีครับผมสู้สู้ ลุยครับ กิจสตาร์ทที่3นะครับจะเป็นของหมายเลข82นะครับ82นี่ปิยวัฒน์ธนิชโชคตินันทศิริโอ้โหนามสกุลยาวมากนะครับสู้ๆครับ แล้วก็กิจสตาร์ทที่4หมายเลข78ภูดิตรัตนเวียง นะครับ สู้ๆครับ กิจที่5หมายเลข170ครับกิติ พันนาสุนทรกุล
สู้ๆครับผมพี่กิติ C7K Car ครับมีหมู่บ้านเพนกวินอยู่ในนี้มีทั้งอาราเล่มิโดริอะไรเนี่ยนะ เพียบนะครับ แม่มาอีกหนึ่งคันครับคันนี้
นี่ครับ หมายเลข55
เทพฤทธิ์
เทพฤทธิ์
แซ่อึ้ง
เฮ้ยอันนี้ประธานกลุ่มหรือเปล่าปกติ
นะ สู้ๆสู้ๆครับพี่ใช่ใช่น่าจะใช่
ครับสวัสดีครับ
สู้ๆครับพี่ นะครับ เอาแล้วครับป้าย3 นาที ทีมงานออกครับเหลือไว้ mechanic 1ท่านนะครับทีมงานออกเหลือ mechanic 1ท่าน พี่เอิร์กผมกลับมาแล้วเหรอโอ้โหพี่เอิร์กโอ้เจ้าส้มการไฟฟ้านี่ครับ401ครับ จิมอ๋อ hello จิม
อ่า
yeah ว่าวันโนตัดโดนตัดแล้ว
โอ้โห
นี่แกนอนลงเดียวเดียวกับเราครับนาน่ารีสอร์ทครับ
อ๋อครับ
เป็นนักแข่งครับชาวต่างชาติครับมาร่วมสนุกด้วยครับจิม 176ครับใครครับพี่ โอ้โหป๋านิรันดร์
17 นิรันดร์
โอ้โหป๋าสู้ๆป๋า
พิทยากร
นี่ป๋าแข็งอยู่นะแหมมันต้องอย่างนี้ป๋า เสียดายครับเจ้าฉลามงับไม่มาฮะ แหมเสียใจเอาเกิดติดการติดธุระพอดีนะครับ นี่ครับกระป๋อซิ่งครับ
อุ้ย172ธนวัฒน์เหมือนส้ม
ตาธนวัฒน์ ตาปอซิ่งนะเราอ่ะคันเดียวเลยนะ
โอ้โห
วิ่งวินอยู่แถวแถวอนุสาวรีย์นะ ไม่ใช่นะผมพูดเล่นนะพวกเดี๋ยวพวกไปดักรอกันใหญ่เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ โอ้โห
อีกคันหนึ่งครับนี่ครับ Nexter คันนี้ครับ
อำนาจอ้วนพรหมมาครับ
แน่แก๊งนี้เลยครับมิโดรินะแก๊งอยู่ด้วยกันโอ้โหหวานหวาน start engine start engine นี่ครับสาวสวยครับจากโตโยไทนะครับแล้วก็นิโตะนะครับโอ้โห
ครับได้1 นาที
หมดยังพี่เมื่อกี้หมดยังเหลือใครครับเหลือใคร
ยังครับยังครับ อันดับกิจสตาร์ทที่11ครับหมายเลข61กมล เจียมสากลแล้วก็กิจสตาร์ทที่12หมายเลขตอง1ครับชยุทธ
ครับ
กระจ่างทัศน์แล้วก็กิจที่13 168สุทัศน์ บุญล้ำครับแล้วก็กิจที่14นี่หมายเลข74กิติศักดิ์จันพ่วงกิจสตาร์ทที่15ครับหมายเลข48แฮปปี้จินดาประสานแล้วก็กิจสตาร์ทที่ 16 412ครับ
ครับผม โอ้แฮปปี้
พุทธจิต บุก มหาคุณาอมรนะครับแล้วก็กิจสตาร์ทที่17เนี่ยหมายเลข32นะครับ พงพันเทพอุดมพร
ครับ
แล้วก็กิจสตาร์ทที่18ครับหมายเลข 35 ฐานิต
ครับ ครับ
เพชรสุขแล้วก็กิจสตาร์ทที่19ครับหมายเลข188บังลัง
บัลลังก์สุสุขไม่ได้มา
สุสุขไม่ได้มา
นะฮะติดธุระนะครับไปครับ5รอบสนาม Formation Lap นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณการแข่งขันดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทครับ Schaeffler ชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันนะครับอีซูซุพลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ White Automotive Liquid PTT Lubricant BRC Racing Club ครับ Nitto Header Turbo ครับ Akana CarbonWizard ผ้าเบรก Nexter ครับ ECU Shop ครับรวมถึง R7 Shoe ครับเครื่องมือช่างมาตรฐานนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาทักมาทายนะครับเมื่อกี้ผมลงไปข้างล่างครับเจอหลายๆคนทักทายนะครับขอบคุณมากนะครับทักทายแล้วก็ บอกเลยฮะใครที่เชียร์พิตตี้นะวันนี้ขนมาเพียบเลยนะครับพิตตี้หลายๆคนน่ารักเพียบเลยนะครับเมื่อกี้ไปคุยกับน้องน้อง YD มาแล้วนะครับแข็งกันทุกคนเลยนะ YD ครับก็ยินดีต้อนรับทีมงาน YD ทุกท่านด้วยนะครับ จะเป็นเจ้าลักเองเจ้าไหลเองนะครับสวัสดีน้องๆนะครับ เดี๋ยวมาดูฮะ บอกเลยครับพิตตี้ YD ไม่ธรรมดาฮะหัวอย่างกับสายไหม สีชมพู สีทอง นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ มาแล้วครับนี่บรรยากาศสดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ หมู่บ้านอาราเล่ครับก็มีสุเมธก็เป็นราเมศสุขาพันธ์นะครับ แก๊งอาราเล่ของเขากลับมาแล้วนะครับแล้วก็มิโดริเองนะฮะก็อยู่ในนี้แล้วก็มีกระป๋อนะครับ ก็เดี๋ยวประกาศนิดนึงครับรถ BMW นะครับยอหญิงงองู8889นะครับจอดอยู่นะครับ รถสวิตเขาไม่ได้นะครับรบกวนเลื่อนรถนิดนึงนะครับอันไหนที่ไม่ใช่ช่องจอดของเราอย่าจอดนะครับ BMW ครับยอหญิงงองู8889ครับ เลื่อนรถนิดนึงครับรถสวิตเข้าไม่ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก เพราะว่าคนเยอะจริงๆนะครับ เลยคนเยอะจริงๆ ในสนามแห่งนี้นี่อัดเลย เชียร์กระป๋อขาวคันเดียวครับคุณสลาวุธสมเชื้อเขาเชียร์ดิครับ เชียร์การไฟฟ้าสู้ๆครับมาพี่เอิร์กนั่นเองครับคุณเดนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ รถเต้าหู้สู้ๆเจ้าพ่อหล่อขั้นเทพนะครับ
ครับ
ใครเชียร์ใครเชียร์กันเข้ามาครับมิโดริเชียร์กันเข้ามาครับมาครับ นี่ครับคุณสุภวัฒน์นะบอกเพราะรักรถจึงไว้ใจ
อ่า
FC ชีวิตต้องป๊อปขอบคุณมากครับ
คุณยักษ์ ครับ คุณยักษ์บอกว่ารอเคขับเนี่ยมาแล้วครับเคขับ
สวัสดีคุณธนิดานะครับจันเพชรนะครับ FC คุณธนิดานะคะ สวัสดีจ้ะ
คุณฟ้าหลังฝนถามว่าแข่งกันที่ไหนแข่งกันที่แก่งกระจานครับผม
ครับนี่คืออีเวนท์ที่3ครับกับ Sunday Race ครับกับแก่งกระจานเซอร์กิตนะครับ เป็นสนาม layout ที่สวยมากๆอีกหนึ่งสนามนะครับความยาวของสนามแห่งนี้นะครับ 2.9 นะครับ
2.9
2.9 กิโลเมตรกับทางตรงยาวๆ310 เมตร
ครับ
นะครับ ก็มาสนุกกันได้ครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับพี่น้องชาวเพชรบุรีแก่งกระจานนะครับเข้ามาดูได้เรามีการแข่งขันถึงเย็น พี่เจมส์ครับเดี๋ยวผมขออย่างนี้นิดนึงนะครับใน
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในแชร์ live streaming ของเรานะครับ
ครับผม
ใครทำอะไรที่ไหน
อ่ะ
เช่นทำค้าขายหรืออะไรอย่างไรนะครับ
แจ้งมา
ทักมาเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์ให้
ครับ ครับผม
เดี๋ยวนี้นะพี่เจมส์สื่อนะครับการออนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
เรายินดีเป็นสื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณทุกคน
ครับ ครับ
นะครับเรายินดีมากครับ Racing Car
ใช่ครับคุณก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากมานะครับผม
ฝากมาเลย เดี๋ยวมาดูการ rolling start ของรุ่นนี้กันครับ C7K ค่ะครับ
เอาไปแล้วครับแม่หมายเลข 78แม่
เอาแล้วครับไฟแดงดับลงครับความมันในรุ่นนี้ครับของ
ขึ้นมาครับ
C7K ค่ะครับพี่
78ผู้ ภูดิตครับขึ้นมาครับแม่แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่3ครับตอนนี้
แล้วครับมาระเบิดความมันกันแล้วครับจิ๋วแต่แจ๋วครับบอกเลยอ้าวนี่เจ้ากระป๋อมาแล้ว172ครับโอ้โหนี่รถเล็กๆครับจี๊ดแต่แจ๋วนะพี่
โอ้ครับ ไวมากครับ โอ้ธนวัฒน์ขึ้นมาครับเจ้าที่เรียกว่ากระป๋อเนี่ยครับแม่ใครเชียร์คันนี้อ่ะอ้าวโหตอนนี้ครับอันแดงตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงครับ
ผู้หนึ่ง ที่หนึ่งนี่เป็นของพี่เอิร์กวัชรปานิชครับเจ้าส้มการไฟฟ้าสุขุมวิทมีรา85ครับแล้วตามมาด้วยปิยวัฒน์ครับหมายเลข82ครับและตามมาด้วยภูดิตครับหมายเลข78ครับซึ่งทั้ง3คันหน้านะครับอยู่ในรุ่น
นี่ครับ เก้า
GT เหมือนกันหมดครับพี่
ใช่ครับ
มาแล้วนี่เห็นไหมเล็กนะจิ๋วแจ๋วนะ
มาแล้วครับ
พี่ฟังเสียงในสนามดิปิ้วปิ้วปิ้ว
เทอร์โบใส่แล้วเทอร์โบใช่ไหม่
ใช พี่
ครับ สามสูบใช่ไหมรุ่นนี้จะเป็น
โบออฟนี่ปิ้วปิ้วปิ้วนี่ครับมาแล้วครับนี่ครับมีล่าสุขุมวิทแอมซอยครับนี่ครับพี่เอิร์คครับพัฒนาการ20ผมเคยไปถ่ายอู่แกนะครับ
ฟังเสียงครับ ครับ
รถเล็กๆนี่มีล่านี่เลยครับที่ต่อมีล่านะครับ
นี่ได้ยินเสียงเลย
เห็นไหมน่ารักทีเดียว
โอ้โหชัดเจนชัดเจนครับ
เร็วนะครับ
ครับ
เร็วเร็วนะครับ
ครับมาดูกันต่อนะครับ อันดับที่1 2 3นี่ครับอันดับที่1ยังเป็นของวัชรปณิตครับแล้วก็อันดับที่2เป็นของปิยวัฒน์แล้วก็อันดับที่3เป็นของ ภูดิตครับนี่ครับ หนึ่งตอนนี้พยายามยืดกันออกไปครับ มาจับตาดูอันดับที่2ที่3กันครับว่าโอ้ครับยังไงครับ ตอนนี้ครับปิยวัฒน์พยายามหนีภูดิตอยู่ครับ มาครับ เอาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับรัวเล็กหัวใจใหญ่ครับ ดูเหมือนไม่เร็วครับแต่ในสนามนี่เร็วมากครับ โอ้เนี่ยเห็นเทอร์โบไหมครับ โอ้ยแหม่เสียบปิ้วเลยชอบจริงรุ่นนี้ครับเอ้าเกิดอะไรขึ้นครับหน้ามีหมุนไปนิดนึงครับแต่สามารถกลับมาแข่งขันต่อได้ครับไม่เป็นอะไรครับ นี่คือกลุ่มหลังๆครับ ปากอินเตอร์เป็นไงครับ เวลาแซงนี่ต้องโอ้รุ่นเล็กๆนี่มันแซงเอ้ามาดูตรงกอไก่นี่นี่ครับ172ครับธนวัฒน์จะขึ้นได้ไหมธนวัฒน์ครับ โอ้ยนิรันดร์นำมาครับตามมาด้วยธนวัฒน์พยายามขึ้นแล้วครับจะขึ้นได้ไหมเสียบ พยายามที่จะเปิดลายอ้าวขึ้นได้แล้วครับ172ครับธนวัฒน์ขึ้นแซงขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยอย่ามีเสียอาการนิดหน่อยครับ ขึ้นมาครับธนวัฒน์ขึ้นนิรันดร์มาได้แล้วครับ อ้าวแต่ตามตูดกันมาติดๆครับจะเอาคืนได้ไหม ได้ไหมได้ไหมยังครับไม่ได้ครับ ไม่ยอมครับ โอ้แต่ละคันครับแม่อินเตอร์สวยๆครับ แม่คันนี้น่ารักมากครับ142ครับ พุทธจิตครับนี่ครับ อยู่กันมาอย่างยาวนานครับ สำหรับในรุ่นนี้ครับ16 ปีโอ้ยข้างหลังเป็นยังไงครับสีส้มๆนี่ไล่กันมาครับระหว่าง170กับ82ครับ กิติกับปิยวัฒน์ครับ แต่ละคันครับเสียงฟิวฟิวเลยครับเทอร์โบทั้งนั้นครับ ยืดออกไปแล้วครับตอนนี้ หมายเลข82ครับปิยวัฒน์ยืดออกไปครับกิติจะตามทันไหมครับ ยืดแล้วครับ ตอนนี้ผู้นำก็นำโด่งกันไปแล้วครับ กิตินะครับนี่170นี่คือกิติครับ น่าจะตามไม่ทันหรือเปล่าหรือจะตามทันดู นี่คือคันนี้935นี่คือผู้นำเป็นอันดับหนึ่งครับวัชรปณิตครับ นี่คือโฉมหน้าของผู้นำครับ โอ้ยเวลาครับทำได้ดีนะครับทำโด่งเลยครับ1 นาที 42ครับ อันดับที่2 1 นาที 46ครับ แต่อันดับที่3นี่ พุทธกิจนี่ถือว่าทำเวลาได้ดีครับ ได้ best time 1:42 เท่ากับอันดับที่1นะครับ ตอนนี้พุทธกิจขึ้นมาเป็นอันดับที่2แล้วครับแม่แล้วเวลาดีด้วยครับ เอาแล้วครับ1:42
เหลืออีก2รอบแล้วเหรอ โอ้โหแวบเดียวเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับหมายเลข82ครับ ตอนนี้นี่ปิยวัฒน์นะฮะขยับขึ้นมานิดนึงครับ เวลานี่1:44ส่วน48นะครับ นี่ครับ48นี่น้องเก่งน้องแกะอยู่ครับ เจ้าแฮปปี้ฮะ
แฮปปี้ครับ
วิ่งแบบ happy ก็ต้องอย่างนี้แหละฮะ แกเป็นมิล่าที่ทำลาย Spoon นะฮะ โอ้โห แกข้ามพันจริงๆฮะ นะครับ โอ้โห 170 ครับมาแล้วครับมาแล้วไอ้นี่ฮะแฮปปี้แฮปปี้ก็เอาวิ่งไปดิแฮปปี้แฮปปี้บอกอะไร
เอาช้าครับ 172 ครับแฮปปี้หลบแฮปปี้หลบ อ๋อมีธงฟ้าไง
คุณมาวิ่งแข่งกันช้างคุณวิ่งเป็นหรือเปล่า สนามก็สวยอย่างนี้คุณรีบไปไหน happy บอกมันวิ่งอย่างนี้
ชมมาสบายอากาศสวยไงอากาศสวย
เอากระป๋อมาแล้วกระป๋อใครกองเชียร์กระป๋อครับมาแล้วครับโอ้โหวิ่งมาแล้วครับตีดูครับดูกระป๋อครับเดี๋ยวก่อนครับตอนนี้ฮะวิ่งอยู่แถวอนุสาวรีย์สะพานควายครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่ครับ โอ้กระป๋อมาแล้วครับกระป๋อครับหมายเลข472ครับโอ้โหธนวัฒน์ครับธนวัฒน์เผือนส้มครับดูครับดูการขับของเขาครับโอ้มันมากเลยครับโอ้ยเข้าโค้งโอ้โหโยนโอ้ยผมก็สนุกของผมไปเรื่อยนะไม่มีอะไรครับคุณผู้ชม นะฮะ โอ้แกขับได้แบบว่า ส่งของจริงๆนะฮะนี่ฮะหมายเลข172ครับธนวัฒน์เหมือนส้ม น่ารักนะฮะรถคันนี้นี่ครับผู้นำครับลูกพี่ผมครับป๋าเออครับวัชรปานิชครับแอบซอยส่งเข้าประกวดครับโอ้โหวัชรปานิชไปแนบๆเลยครับป๋าเออครับโอ้โหป๋าไม่รอใครเลยครับ
เผู้นำ
เครื่องคันนี้นะครับ
ไงครับ
เป็นเครื่อง600 ซีซีนะพี่
ครับ
แต่พ่วงเทอร์โบมีความแรงม้านะครับอยู่ที่ประมาณ100กว่าม้านะครับ
ฮะ100 กว่าม้า
125 ใช่125ถึง130เท่านั้นแต่อย่าลืมนะครับเขาลดแค่600 ซีซีเท่านั้นนะ
น้ำหนักตัวรถเขาเบามาก
ไม่พี่เครื่องเขาเบ่งเข้าไปถึงขนาด100 กว่าม้าได้เพราะว่าเครื่องเดิมๆเขาจริงๆไม่ถึง80ม้าเลยด้วยซ้ำ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
นะครับเขาแรงขึ้นนะครับเพิ่มเทอร์โบลูกจิ๊ดหนึ่งเข้าไปน่าจะเป็นเทอร์โบของกาลาดนะครับลูกเล็กๆนะครับ
ครับผม ครับ
ก็นี่แหละครับความมหัศจรรย์ของรถจิ๋วแจ๋ว
เอาเดี๋ยวมาดูคู่นี้ก่อนมาดูคู่นี้เฮ้ย
นะครับเอ้ยยกมือเลยยกมือเลยโอ้โหภูดิตบอกไปเลยรีบไปไหนเนี่ย
เอา อุ้ย โอ
82 ฮะปิยวัฒน์ฮะโอ้โหอาราเล่ด้วยกันนะหมู่บ้านเดียวกันนะหมู่บ้านเพนกวินด้วยกันนะโอ้โหดูดิดู
้ เอา เจอ
อ้อมไปหมายเลข47ก็บอกนี่ต้องขับแบบเรา47กิติศักดิ์บอกเฮ
เอาเฮ้ย้
ยขับช้ายังจะเฉียวกันอีกเหรอปะโถ
เอา
อะไรวะเนี่ยปะโถ47บอกโอ้โห บอกเอ้ยแต่กิติศักดิ์บอกเฮ้ยฉันวิ่งของเฉยๆนะฉันวิ่งแบบ
ผมจะขับของผมอยู่
happy นะ82แกลลี่ไปไหนวะปิยวัฒน์
โอ้
ปะโถ
ต้องยกมือขอโทษเพื่อนนะโอ
หมู่บ้าน้เดียวกันด้วยอาราเล่ขับรถอย่างนี้อาราเล่ โอ้โห นี่ครับมาครับมาแล้วครับนี่ครับเจ้าส้มการไฟฟ้าครับวัชรปานิชครับ
เอา นอกรอบนะเนี่ย
ดูฮะ ดูครับ จะเข้ารอบสุดท้าย final lap แล้วนะครับจะรับธงตามหมากรุกครับนี่ครับมีราสุขุมวิท85นะครับนี่ครับกับต่อมิรานะครับคนที่ modify ให้เขาอยู่นะครับแล้วก็พี่ยุบนะครับ
ครับ
พี่ยุบนะครับพี่ยุบเป็นคนจูนนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับป๋าเออครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
รับตีหนึ่งไปครับสุดยอดจริงๆครับวัชระปานิชกับเวลาที่ทำได้ครับ1นาที 41สุดยอดครับโอ้424ใครครับพี่พุทธจิตใช่ไหม
41ครับ ใช่ครับเวลาดีครับที่ 1.442 ครับ
มาแล้วครับ อันดับที่ 2ครับเป็นพุทธจิตนะครับในรุ่น GT
ครับ
และอันดับที่3ครับหมายเลข78ครับภูดิตครับ เข้าตามต่อมานะครับจิ๋วแจ๋วเจาะโลกครับบอกเลย
ครับ
นะครับจิ๋วแจ๋วเจาะโลกเขาแปะอะไรเนี่ยอ๋อนี่มาหมายเลขไป2ครับนี่ครับตาปิยวัฒน์ครับสงสัยแกจะปวดท้องฮะ
รีบครับรีบ
รีบเหลือเกินฮะเอาเข้าไปเอาไป สนุกมากครับเนี่ยรุ่นต่อไปครับความมันรออยู่รุ่นอะไรอ่ะพี่
โอ้ตัว 38
C38 โอ้โหนี่รุ่นนี้ใช่ย่อย
VP 32ครับมิตซู แล้วก็ C14 University ครับ
นี่ครับผมหน้าผู้ชนะครับวัชระปานิชนะครับเวลาที่ทำดีที่สุดของเขาครับ 0141.851 ครับ
โอ้
พี่เอิร์กส้มการไฟฟ้าแอมซอยส่งเข้าประกวดครับ สุดยอดพี่เอิร์ก พี่เอิร์กเหมือนได้ยินผมอะ <laughs> โอเคครับนี่เลดี้ซอครับพี่
มาดูครับ มาดูอันดับที่1ครับหมายเลข935ครับ วัชรปณิตปณิตแล้วก็อันดับที่2หมายเลข424ครับ พุทธจิต มหาคุณาอมรแล้วก็อันดับที่3หมายเลข78ครับภูดิตรัตนเวียงแล้วก็ อันดับที่4ครับหมายเลข82ครับปิยวัฒน์ธนิต โชตินันทศิรินะครับแล้วก็อันดับที่5หมายเลข76ครับลาเม่สุขาพันธ์ครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพไฮไลท์สนุกๆกันต่อเลยครับ
อ่ะกลับมาแล้วนะครับนี่ โอ้โห ต้องบอกเลยครับนี่ครับโฉมหน้าครับ The Winner ครับพี่เอิร์กวัชระปณิตครับกำลังแทรกตัวลงจากรถก็ไปจอดให้มันแคบทำไมล่ะตาเอิร์ก นะครับ นี่ครับเจ้าส้มการไฟฟ้าแอมซอยนะครับ
เอาแล้วพุทธจิต
สุขุมวิท 85แล้วก็
จะลงได้หรือเปล่า
พุทธจิตก็คือผมบอกไงโอ้พี่เอิร์กสุดยอดเลย
สวัสดีครับมา
นี่พี่เอิร์กนะครับสู้ๆนะ BK คัทด้วยนะพี่เอิร์กนะหล่อไหมฮะพี่เอิร์กนี่ป๋านะเนี่ยป๋าพุทธจิตพุทธจิตฮัลโหลพุทธจิตนี่คือพุทธจิตครับ และนี่ก็คือพี่ อะไรนะ
พีรพล
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่อ๋อไม่ได้อ๋อ
ชื่อใหม่แล้วนี่
อ๋อ
นะครับปิยวัฒน์
ปิยวัฒน์
ที่รีบๆอ่ะเนี่ยแหละแก๊งเขาไมเคิลมิกแมนโอเค จับไม้จับมือครับเคคาเป็นสีสันจริงๆครับต้องขอบคุณเคคานะครับและพี่น้องเคคาอาราเล่นั่นเราลาเมสุขาพันธ์และทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมสีสันวันนี้ความมันในรุ่นต่อไปมารอท่านแล้วนะครับอย่าไปไหนครับเดี๋ยวมีของมาแจกกันด้วยนะจ๊ะ
มีอะไรครับมีอะไรมาแจก
เดี๋ยวบอกครับไปชมโฆษณาก่อนครับ
อ๋อ